เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ